ถ้าเรากลิ่นตัวแรงมากๆ เราสามารถทาโรลออนซ้ำไปซ้ำมาหนาๆเลยได้ไหมคะ จะได้ป้องกันกลิ่นได้ทั้งวัน
เป็นความคิดที่ดีนะครับ เป็นผมผมก็เคยคิดเหมือนกัน และผมก็เคยทำครับ รู้ไหมครับว่าการทาโรลออนหนาๆครับ บริเวณรักแร้นะครับ หรือบริเวณจุดที่มีกลิ่นตัวแรงๆนะครับทำให้เราดับกลิ่นกายนะครับ จริงครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ การที่เราทาโรลออนนะครับ เยอะๆเปียกๆชุ่มๆครับ โอ้โหครับ คุมกลิ่นตัวได้ดี มันคุมได้อยู่แล้วครับ แต่ผมจะบอกว่าไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อของโรลออนที่มันไม่ได้อยู่ติดอยู่ตรงรักแร้เรา มันจะมีเป็นชั้นใช่ไหมติดอยู่ตรงรักแร้เราเนี่ย มันอยู่ข้างนอกเนี่ย มันไม่ได้เกิดผลอะไรครับ นอกจากว่าสิ้นเปลืองครับ เพิ่มความเปียกชุ่มของตัวโรลออน และก็ที่สำคัญครับทำให้เสื้อผ้าที่สวมใส่ครับเลอะเปื้อนครับ และตามมาด้วยการทำความสะอาดเสื้อผ้าครับ ซึ่งค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายตามมาถึงว่าอาจจะต้องถึงขั้นทิ้งเสื้อไปเลยนะครับ หลายคนนะครับคิดว่าการทำอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ผมบอกเลยครับ ไม่ใช่ครับ และอีกประเภทหนึ่งครับ เลิกครับ เลิกทำซะ ก็คือใช้โรลออนแล้วก็ใช้สเปรย์ด้วย ไอ้ใช้คู่กันเงี้ยก็ผิดเหมือนกัน เพราะว่าผมบอกให้ว่าไอ้ตัวไหนที่เอาไปทาก่อนครับได้เปรียบครับ ก็คือตัวนั้นแหละออกฤทธิ์ครับ ส่วนตัวที่เอามาทีหลังครับ มันอยู่ผิวๆครับ มันไม่มีผลประโยชน์เลยครับ นอกจากไม่ได้ผลประโยชน์แล้วก็เสียเงินทิ้งต่างหากนะครับ ดังนั้นนะครับ หากเราต้องการใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ควรเลือกสารระงับกลิ่นกายที่สามารถคุมกลิ่นได้อย่างยาวนานนั่นต่างหากครับ หรือมีปริมาณที่สูงๆครับ ถึงจะสามารถคุมกลิ่นกายได้ดีครับ ไม่ใช่ว่าทาเยอะๆ ทาหลายๆตัว อันนั้นผิดครับ